สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้ามื้อนี้ส้มตำนัวๆพี่น้องกินกับไก่ต้มน้ำปลา บลือบลาเลยพี่น้อง มีขนมจีนมาพร้อมมีผักเต็มถาดคือเก่าเลยจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับกินข้าวนำกันครับ ขาใหญ่ๆเลยครับ
ฉ่ำๆนะ
อะไรเขาเรียกน่องเอ้ยไม่ใช่สะโพก
อืม น่องหรือสะโพก
อืม
เขาเอิ้นเมนูวุ่นวายค่ะไม่ขนมจีน เช้าหนาวเช้าหลังพี่น้อง
ซาวกันอย่างปลาหมึกเนี่ย <laughs> ยุ่งหมดเลย ดอกกระเจียว
แม่นะ เอาเลย
ต้มจนเปื่อยเลย
อืม
เมนูต้มตุ๋น
ก็เหรอเมนูหลอกลวง
อืม จนเปื่อยนะ
ลมก็เย็น
แซ่บจัด
<laughs> หวานดีนะ
อุ้ย <laughs> หลุดซะแล้ว
ตัว ผัวเป็นพวงอยู่แต่ ยอดกฐินเนาะเข้ากัน
เดียวอะอร่อยไก่ ไก่นุ่มนุ่ม
อากาศดีเย็น กินส้มตำเฮียแตนอึดอัด
กินอย่างก็แซ่บนะอากาศนี้นะ
อืม
เย็น เหงื่อไม่แตก
อืมหอนเผ็ด
อืม
มันบ่แม่นเมนูใส่ซ้อนเนาะ พี่น้องตาน้ำมันใส่นัวดีครับ อืมวันก็ได้จะมันอยากน้ำ
<laughs> เป็นธรรมดา เอาโดรนมาบิน นี่ละส่องละลาดตระเวนละ
<laughs> เข้ามาแล้วเต้ เป็นนกมาแล้ว เมนูมักมีหัวอันนี้ไก่อะ ขาอุอุเลย อืม ปลาบ่หอนกับเฮียแตกย้อนเด้อพี่น้องเลย <laughs> จัดการมื้อก่อน แซ่บคักพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วไก่ต้มน้ำปลาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ